นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มีนั่นคือชีพะปูตาปูภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าสัมมา
เออ โชกันได้โชกันดึงเนาะอืม นึกมองปู่ตาปู่คือประคับปู่พุ่งปู่บกคุมก็คือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องถักระบูชาเทพไทยคือว่าทุกพระองค์เออมือนี้เป็นมือทั้งวันดีวันนี้วันที่เช้าแปดมือมือมือเว้ม เออเช้าแปดแต่มีความหมายว่าพอเช้าแปดถ้ามันมีความหมายก็คือถือว่าเรารู้ก็คือเช้าแปดนะ
จ้าปู่
เออกับเช้าแปดคือสองแปดนั่นแหละเช้าแปดเข้าใจยัง
จ้าปู่
มีความหมายมีความหมายติปู่มัน
เออ อ่าว่ามีความหมายจังไงว่าชื่อข้าวแปด มันเป็นมือเงินมือทองได้เป็นมือลูกรักจะได้เงินได้ทองมารวบรวมทางบุญในวันที่สามคือเข้าใจบ่ลืม
ครับปู่
เออขั้นพอประประท่านโชคลาภให้ลูกรักก็ถือว่าเงินเงิน
บ่มีแล้วปู่
เออคือตรงเงินตรงข้ามไปอือนั่งหลาว่าอือพอขอเงินเนี่ย ตื่นขึ้นมาพอบอกแพ้เว้ย
อืม
นั่งเถือดมองไปอือพ่อตัวไหนคะกูน่ะ ถามเรื่องอื่นเลย
ครับ
ถามคู่มือว่าถามว่าได้ ว่าถามว่าเออว่าถามว่าได้ขายบุญอือพอขอเลยคันว่าแม่ครูบ่ลงเลยแม่ครูยังไม่ตื่นหรือไงแม่ครูไปไหนเนาะทำไมไม่เห็นลงเลขเลยว่าทางนี้ ตรงเลยคือ
ครับ
มันเป็นการขันเลยต้องได้มาลูกคือเออมางงมาลูกคือแต่ละนะยานอืมมานั่งยานเบิ่งอืม อืม เอออือนั่งราว่าพอมึงนึกตัวใดเอารถเบ่งนั่นแหละพอก็เลยว่ากันคือเรา
โอ้
เอารถเบ่งนั่นแหละเรื่อง
รถรถเบนซ์นั้นบ่ปู่
ออกมือมือเหมือนเว้นอย่างนี้
ครับปู่
ออกมือมือเหมือนเว้นนะบ่เชื่อเบิ่งแล้วจากนั้นก็ออกศูนย์แปด
ศูนย์แปด
จากนั้นก็ออกสองแปด
ครับผม
จากนั้นก็ออกหนึ่งแปด จากนั้นก็ออกแปดแปดโอ้มือกับแปดกับแปดมันเป็นก็คือแปด ผู้ละคนมันก็แปดออกมา คักแน่ อีหนังอีหนังแก่โมอีหนังโป๊ะโป๊ะแปดแปด อีพอว่าเฮ้ยหนังหลักคงแตกดูว่าค่ะนั่นน่ะมันเลยแปดดูเข้าใจยากบักเสียต้อยมาดูเนาะ ดูจะบักเสียอื่นกับบักเสียยืมเนาะ
ครับ
อีพอถุงมันแตกว่าค่ะ พอจะบอกขายหนาแล้วบ่ได้ขายหนาเนี่ยถุงมันแตกก็ว่าว่าแต เฮ็ดจังไง แม่บอก
ครับ
มันก็เลยไม่แต่แปลกกับแปลกกันตัว จะให้พ่อว่าจังไง แม่บอกอีนักก็ก็ เออแต่ว่า เพราะว่ามันมีความเสี่ยงแม้ว่าอีก ระวังนะอีนักแตงโมมีความเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นรีบไปเปลี่ยนด่วนไปเปลี่ยนด่วน ถ้างั้นไม่ได้เอารถไถไปเปลี่ยนพอเอารถยืมว่าแม่เอารถยืมมาแบบข้าไปเปลี่ยนนะ ถูกจักว่ายืม
ครับปู่
เออนั่นละรถคันนี้เราใช้งานตลอด
ครับปู่
คักแน่เนาะอึ้งนั่งหนักเนาะ รถผู้อื่นบ่อื่นบ่อยากไปนะคือจังไม่รถยืมปัญญาคือเอาแต่รถยืมพอพอว่าใช่อึ้งนั่งแตงโมอ่ะ ก็มันใช้งานบ่อยไงวันนี้ก็แรงได้ใช้หรือยืม
ครับ
งานจะใช้งานได้รถคันหนึ่งอ่ะ
ครับปู่
ถ้าเขาไปเปลี่ยนถูกแตะลูกนะเด้อยืมเด้อ
ครับ ครับ
มันเป็นจากท่านได้ รถบักเขียนเอกมันว่าแตกอยู่มันก็เลยไม่ได้เปลี่ยน มันเป็นจังท่านได้ มันเป็นจังท่านบักเบ้งพอไม่ให้ขี่ด้วยนะ ใครจะแตกก็ช่างไม่ให้ขี่ให้ขี่แต่รถยืม เข้าใจโอเค
เข้าใจครับปู่
หนังเราคือพอมากก็ได้หัวหรอกว่าค่ะ เอาหัวเข้าไป ก็ได้ว่าดอกใหม่อือนะ อือนะก็ก่อตายวันนี้อือนะก็ก่อตายแค่นั้นแล้วว่าแปลกนะเขาเรื่องนี้กระดาษหัวไปหัวหมานั่นน่ะ
โจก็ดู
บักเขียวเอกว่าโอ้กูไม่ไหวแล้วมันคือว่าอะไรเนาะ อันนี้เอฟคือผ่านทางช่องอือนังแตงโมพารวย มือนอชอยุพิมมือนงรักมือออสมาลูกเนาะอารวมเพื่อรวมทางให้มือโขกมือรับมือโขกมือมาอายุวันนะสุขภาระหึงหึงรวยรวยรวยมาเอามา อันนี้เขาค่ะ นางวาสนากระตุกเงินมือทำบุญกับปู่สองร้อยบาทดอกกระปุกหนึ่งร้อยกระปุกพอกระจะเต็มแล้วนะ เนาะเอออามือขบมือหลับมือขบมือมันสุขภาพแข็งแรงนะลูกหึงหึงรวยรวยสะสมทางบุญไปเรื่อยๆมันเป็นได้เต็มแล้วมันเป็นอันงัดงัดงัดเข้าไป
มีกระปุกสำรองจะบัว
เออกระปุกทั้งรองก็มือกระปุกออมสิน
เอาแม่นกแกนแม่
เออเขาอันนี้เขาขายอีนางอภิญญาโกชุมโชคดีถวายโอปู่ตาหนึ่งพันห้าร้อยบาทไม่ใช่หมื่นห้านะ เอออีนางรักน้อยถึงถึงเนาะอืม เอออีนางนกแกงแบมขอรวมทางทักของบุกอีพอบ่ได้มากอีพอ บ่อยากมากปันได้ดอกเขียวเขียวห้างหลายว่าค่ะเขียวห้างมันจะได้ยืม
แถวห้างบ่ได้ติปู่
อีนางนกแกงแบมเท่าหลายแหม แขวโลนออกกันถึงเหมือนจะได้แขวถามทึบของเหลือทึบเกตเก่งมันแหละ
เหลือสิบเจ็ดเหลี่ยมบ่ปู่
เดี๋ยวนี้เหลือทึบเกตอืม บ่เชื่อโทรไปถามมึงเด้อ
ครับปู่
อีนางนกแก่นแวะแต่ก่อนมือขาวทึบของ เดี๋ยวนี้มือทึบเกเริ่มแค่นั่นน่ะ อายคนว่าทันเริ่ม
ครับ
แค่บ่เต็มปากมือแค่ทึบเกตนี่หมายเริ่ม
ครับปู่
ก็อายคนหลายว่าค่ะคุณละเออคุณละว่าชื่อนึงคุณละรังว่าชื่อนึงจะถึงมาว่าท่านจะถือเฮ็ดแขวไม้เอาท่านเดี๋ยวนี้มันได้ทึบเกิดมือทึบเกิดเริ่มว่าท่านว่าชื่อนึงกับทึบเกิดคือเก่า เออกะเอ้ยว่าท่านมาว่าท่านอืม
วันที่หนึ่งกับสิบเจ็ดคือเก่าติปู่
เออ บาดนี้นั่งนกแก่นไว้ก็เลยบ่กล้ามาเพราะว่ามือแขวทึบเกิดเริ่ม อืมผู้ละรังว่าชื่อนึงผู้ละจังถึงมาว่าค่ะอืมให้แขวเต็มปากก่อนว่าค่ะอืม
ครับ เขียวเตรียมปากก็จะได้มาบ่ปู่
เออเดี๋ยวนี้แขวทึบเกิดเริ่มว่าค่ะนะ เอาก็คืออีนางนกแก่นแว้นอืมขอให้อีนางนกแก่นแว้นไปใช้แขวให้มันเต็มปากจะมาหาพอแล้วลูกเด้อเดี๋ยวนี้เหลือทึบเกิดเนาะอืมเอาทึบเกิดกับทึบเกิดว่าผู้ใดคือว่าจังได ขั้นบอกคักป่านนี้ว่าใดก็เป็นร่มซะเด้ออืมกองก้นกองก้อยซะเด้อ อีนางนกแก่นแว้นอืมมันบ่ค่าหยังหรอกค่าบ่ชื่ออืมเข้าใจโอเคอืม ถามว่าอีนางนกแก่นแว้นถึงมือโขกมือดาบมือโขกมือหมานบ่อีพอข้อขึ้นมือห่างมันมือถามหาโชคหาราบหาโชคหาหมานอีนางนกแก่นแว้นคงแท้จะได้ไข่แก้วใหม่อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ได้ถึกเกตอืมเนาะ
ได้
เอาทึกเกตไปก่อน
ได้ใส่เขียวไม่ย้อนสิบเจ็ดนี่ติปู่
การถึกเป็นการชันละเด้ออืมขั้นบ่ใช้ทึกเกตมาถือเอาอีนางเท้าอืมอ่ะ ผู้พระให้ลูกร้านได้ทุกผู้ทุกคนร่ำรวยเด้อเด้อผู้ใดเขียวว่องกับไปใช้ค่าทึกเกตให้มันเต็มปากค่ะเด้อบัดอืม เอาโชคมาร่ำรวยอีนางนกแก่แว่ถือได้โชคคือบอกขั้นใช้เขียวทึกเกตนั่นน่ะ อย่าไปใช้ทึกเก่าเด้อ ใช้ทึกเกตไปเรื่องมา
ใส่สิบเก้ามันเป็นหยังปู่
มันถือได้ร้ายอืมอ้าวโชคโชคมันมันร่ำรวยร่ำรวยหึงหึงนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่มอืม
จะได้หลาย
อืม อันนี้เอฟคือผ่านทางช่องยืมแล้วด้วยเฮ้ยบาทเพอเวอร์ว่ามันปากกับของเนาะอันนี้ก็ได้อืม
ครับปู่
บานดีแล้วล่ะพ่อเดี๋ยวก็มันหูบอกค่ะมันบานนะ ขั้นได้ทึบเกตทึบแปดทึบเก้านะเฮ้ยคือบานครับก็นี่ร้ายวันคือหนึ่งมันว่าเรื่อง
ครับปู่
เออให้มันบานเราดื่ม วันที่หนึ่งเอาก็คือวันที่หนึ่งลูกร้านขอพรมาขอโชคขอรับขอโชคขอมาจากองค์ปู่ชื่อพระขาวเนาะ เออแม่คู่ก็เลยว่าขอเบิกบุญครับพ่ออืม เปิดกุญแจเบิกทึบเกตหายได้ว่าค่ะคือนั่งหลาว่าได้ว่าเบิกทึบเกตงวดนี่คือว่าพอขอเบิกบุญไงเด้ เพราะว่าจะได้อืมจัดงานวันที่เก้าให้องค์ปู่ชื่อพระขาวอืม มันคือบ่พอคือได้ว่าเปิดกุญแจเบิกทึบเกตหายได้บ่ได้พอกันเลยว่าเป็นงั้นคือบ่ได้กุญแจก็ดูหนึ่งละ อยากเปิดก็ไปเปิดเอาแม่งมาบอก
ครับปู่
เบอร์สิบเกตเบอร์สิบเกตกุญแจเบอร์สิบเกตอืม เปิดเอาเลยแม่คู่คือเอามาได้จักแทง อืม พอวินิจฉัยดูแล้ว วินิจฉัยดูแล้วว่าแม่ครูเอามาได้เยอะด้วยงวดนี่ได้มาเยอะ เป็นนั้นคือได้มาหลายมือคนช่วยเนี่ย มือตัวช่วยด้วย
มีคนซอยติปู่ อืม
เป็นนั้นคือมือตัวช่วยเออให้อื้อก็กอยไปหาออกมาช่วยกัน เพราะว่าแกแห้งมาคู่บ่ไหวมันหนักเข้าใจไหม ท้องข้ามแข็งมันหนักได้เรื่อง
ครับปู่
จ้าปู่
ว่ามันธรรมดาได้วางหันมาคู่เอาออกมาบ่ได้ร้าย แต่วางวันนี้อ่ะขอแห้งอื้อนั่งกองกอยเด้อ
จ้าปู่
ไปหาคอยกันบักเสียเออโอ้บ่บ่บ่เอาบักเสียเออดื่มก็บ่เอาอื้อนั่งแต่โง่บ่ได้ อื้อนั่งหนักว่าบ่ได้ เออได้แต่อื้อนั่งกองกอยกับผู้ใดเดี๋ยวเดี๋ยวพอต้องหาคนคอยอีกผู้นึง เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วอื้อนั่งปัทมา ให้อื้อนั่งปัทมากับอื้อนั่งกองกอย ไปหาบออกมาซอยกัน
จ้าปู่
หูจักบอก
จ้า
หาบข้องข้างนะ ข้างชายข้างขวาเขาเอื่นว่าหาบเนาะชายขวาหาบเนาะ
ครับปู่
เออแต่ว่าเป็นผู้หญิงนะก็คือหาบไปผู้ชายมาหาบว่าคือว่าแค่เออก็จะไปเอ็นเอ็นถึงเอ็นถึงเอ็นถึงด้วยโอ้บ่ได้บ่ได้ ต้องเอาผู้หญิงไปหาบชายหาบขวาเข้าใจไหม
จ้าปู่
แม่ครูอยู่ตรงกลางอืมไปหาบออกมา รู้จักไหมว่าจะได้กี่กิโล รู้จักว่าเรื่อง
ได้จักกิโลครับปู่
มารวบรวมกันได้บ่ เพราะว่ามันมีของหาบมันบ่
ครับ
หาบชายหาบครัวแม่ครูเดินตรงกลางใช่ไหม
ครับ
เออแม่ครูไม่ต้องไปถืออะไรให้มันหนักหนาเพราะว่ามีตัวช่วยมือชายมือครัวมันบอกหาบคนละหาบ มาโป่งโล่งแล้วก็มาร่วมกัน มาร่วมกันว่าคือได้ ทองคำหลายกว่าไหนพอก็เลยเอาการทางมาทางเบิ่ง มาทางเบิ่งเรื่อง
ครับ
ขั้นบ่ทางมันบ่ได้มาทางเรื่อง เขาต้องเอาจากทางไหมวะ
ครับ
ให้ชื่อขึ้นหนึ่งเกียรติขึ้นหนึ่งเรื่อง รวบรวมเลยทองคำงวดนี้ ได้กี่กิโลกรัมรู้จักไหมได้เก้าร้อยเจ็ดสิบกรัม
เก้า
เก้าร้อยเจ็ดสิบกรัม
เก้าร้อยเจ็ดสิบกรัม
อืม ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบกิโลนะ
ครับ
อืม บ่ได้หน่อยได้ยืมได้หลาย
ครับ
ได้หลายเท่า
ได้หลายแท้บ่ปู่
ว่าได้หลายตัวมันหาพันของขางนะ อืม เพราะว่ามือตัวช่วยไง ถ้าไปเอาลำพังแต่ไม่ครูเอามาไม่ได้อืมมันหนักถูกจักว่าลืม ต้องมือคนหาทองหาถ่ายและหาครัว ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบกิโลเก้าร้อยเจ็ดสิบกิโลเหมือนเดิม พอข้ามว่าหามือพอมันคือว่าเป็นเรื่องหาหรือว่าแบบ
มาแต่ถามอยู่ปู่
เออข้างนี้ก็หาข้างนี้ก็หาหาก็เป็นอย่างพอผู้ยิ่งได้ละผู้ยิ่งหาละ
ครับ
สี่
งานแบบพิจารณาดูนะลูกนะเพราะว่า
สี่
มันต้องหาทางและหาพัว เขาจะเอาสมบัติออกมาได้เก้าร้อยเจ็ดสิบกิโล ถ้างั้นเอาออกมาไม่ได้ เพราะว่าต้องไปหาช่วยกันเข้าใจไหมอืมเลขหามาละอืม ว่าไม่เลขเป่าได้หรือ
ครับปู่
หาได้หรือหาได้หรือ เพราะฉะนั้นคือเรื่องพิจารณาเบิ่งเด้อเด้อ เออมันจะคือกันอ้าวให้ลูกรักมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้อายุวันนะสุขาภาระหึงหึงรวยนะชุ่มรวมบุญมากได้คือได้เสียงพอถึงเราเด้อลูกเด้อเออฝากน้ำดื่มมากว่าค่ะอืมอ่าอ่าโชคมานำด้วยยืมผู้นี่แหละให้โชคให้ไม้คือกันอืมเป็นสะพานบุญให้เขามาลูกนะอืม
ครับปู่ ครับปู่
อันนี้คือนางการเพชรการจองขอถวายองค์ปู่ตามือนี่ขึ้นหนาได้เลยพอคู่มือสามร้อยมือหาได้เลยพอ ว่ามันธรรมดาหรืออึ้งร่างกายเพชรก็ได้เนาะบ่น้อยหนาใครคือกันนะ เออผู้ขาทางท้าชมบุญไปแล้วแต่มือหน่อยมือร้ายว่าทำแล้วแต่มือโชคมือบ่โชคบ่โชคผู้ขาก็คือ เออขอให้อึ้งร่างกายเพชรอืม ขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีไม้สุขภาพให้แข็งแรงเด้อจะเก็บจะเป็นรู้ร้ายหลังข้างรู้หังรักอืม เขาร้ายมันเป็นจะข้างหลังเก็บหลังขวดเอว เอออ่ะอาทิตย์ท้านถึงพอเดี๋ยวพอเป่าหายแล้วลูกเด้อเดี๋ยวกระช่วงกระเช้าอ่ะหึงหึงแล้วก็ดูดูอ่ะอืม อ่ะเขาใครอีกลูก
แตงโม
อันนี้ของอีนางแตงหมูน้ำสกุลชูสีหนักเนาะอืมมันเป็นน้ำมันคือไม่ชู้แล้วก็ไม่สีแล้วก็ไม่หนักของเนาะอืมพร้อมครอบครัวพระชงถางบุญไปเรื่อยๆอืมว่าจังไร
<laughs>
ปูจ๋าขอทุนทุนบร้ายแตงโมว่าขอโชคนำสามตัวแหน่ว่าค่ะว่าอืมมือนี่คือเอาสามตัวบ่ อืม
จ้ะปู่ <laughs> จ้ะปู่อยากได้อยู่
คือนักแตงโม อยากได้สามตัวบ่มันจังถึงบ่หน่อยบ่มันถึงหน่อย
ขึ้นหน่อยจ้ะปู่ <laughs> ค่ะปู่
โอ้เขาเอื้นถึงหน่อยบ่จังเถอะอืม ทุนหน่อยหอยน้ำข้างอืม
ค่ะปู่
ขอสามตัวตรงอยากได้สามตัวตรงกระลงไปเขียนเอาทำไมหรือโดนยืมน่ะนะอืมก็มือขนาดตัวเนาะ
ค่ะปู่ ค่ะปู่
กันนั้นบอกไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนช่องไปเปลี่ยนช่องอืม
ค่ะปู่
คือรถยืมไปก็ยังบอกอยู่นั่นเด้ออืมเนาะอ่าอยากโชคอยากลาภเขียนเอาของยืมเนาะอืมโอเคโอเคโชคหมาทำรวยนะลูกนะอืม
ค่ะปู่ ค่ะปู่ จ้ะปู่
อ่าเขาค่ะ
อรอุมา สะสมบุญ
อันนี้ของอีนางอ่อนอุมาคือมือข้อขะทงทางวงเหมือนเดิมนะพ่อนะไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมเรียกชื่อพ่อให้ลูกไม่เปลี่ยนแปลงให้ได้มาวันที่เก้าอีนางอ่อนอุมาหรือว่าอีนางโถมมังอ้อน มากราบคารวะแห่งองค์ปู่ท่านนะอืมมือละมามาบ่มาบ่ได้พ่อให้เราเด้อเอาถูกมาดำด้วยอืมไม่เป็นไรอืม
ยิ้ม
ยิ้มสะสมบุญนำปู่ครับ
อันนี้ยืมขอสะสมข้างบุญกับอีพ่อนะพ่อนะเออข้างบุญไปน้ำเพิ่นนั่นละพ่อหอยแขนไปน้ำมาคู่ให้ผู้ขามือโขกมือหลักมือโขกมือหมาเด้อยืมว่าอ่ะพ่อก็คือให้คือกันละอืมเอาแต่ว่ารับใช้พ่อเนาะ
ครับ สาธุ
เอออ่ะก็คือให้เออแรงหนาแรงหลังรถยืมก็ได้อืมแรงข้างหน้ามาใช้ข้างหลังเนาะ แรงข้างหลังมาใช้ข้างหน้าเนาะยืมก็ได้อืมฮะ
ครับปู่
แรงหน้าแรงหลังอยู่หันหน้ายืมเออ
ครับ
เบิกเอาเด้อ
ครับ สาธุสาธุปู่
โขกมันดำรวยเด้อเด้อหางมือดื้อได้อ่ะกระลืมกระ
สาธุ
ของลูกค่ะปู่ของลูก
เริ่ม อันนี้ของใครขาดของข้างบุญของอีนางนางหมอใช่ไหม
แม่น้ำใส่ ค่ะ
สี่หก
เออแล้วไปแรงน้ำเขาแล้วไปคือน้ำเขาดูคือคือนั่นน่ะอืม
ค่ะ
อ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะอีนางนักเนาะหึงหึงแล้วก็รวยรวยอืม
หมดแล้วค่ะ
เออเอามาทั้งนี้ว่ะมือเดี๋ยวมาทั้งคือว่ะอืม